เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา React Official Pilot Series GL เรื่องใหม่อีกแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะชื่อเรื่องว่า
อืม
Chase หนูไม่รู้หนูพูดถูกหรือเปล่า <laughs> Chase Yes อะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งเนาะก็เป็น จากที่ดูมาคร่าวๆนะคะ เป็นเหมือน เรื่องเล่าความแบบเกี่ยวกับความลับของโรงเรียนหญิงล้วนว่าเขาจะแบบมีวีรกรรมอะไรบ้างสำหรับโรงเรียนที่เป็นหญิงหญิงเราไม่เคยรู้มาก่อนเบื้องลึกเบื้องหลัง
อืม อืม
อะไรต่างๆนะคะ โอเค แล้วก็ ไปดูกันเลยดีกว่าว่า เรื่องของโรงเรียนหญิงล้วนจะมีอะไรบ้าง
ที่นี่
อุ้ย
เราสอนให้นักเรียนของเราทุกคน เป็นเด็กเรียบร้อย
อุ้ยน่ากลัวมาก
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ดูแลเด็กผู้หญิงอะ ไม่ยากหรอกค่ะ
ผอแน่ใจเหรอคะ
ใช่อ่ะ
อุ๊ยน่ากลัวมาก
อุ้ยอุ้ยมุก
ตอแหล ไหนมึงบอกบ้านมึงรวยไง มึงเอาเงินกูคืนมาเลยนะ แล้วใครบอกให้มึงเชื่อกูอะ
เอ้า
มึงโง่เอง
ดูแลเด็กผู้หญิงอะไม่ยากหรอกค่ะ
ไม่ยากหรอกค่ะ
เริ่มเป็นคนที่ชอบหรือยังหรอ มีแล้ว ใครหรอ
เรารู้ว่าแกชอบเรา แค่เอากันเล่นๆแบบนี้ สนุกดีออก
โรงเรียนหญิงล้วนแม่ง นรกชัด ถ้าเราตายไปอ่ะ แกจะเสียใจบ้างปะ
ที่นี่ เราสอนให้นักเรียนของเราทุกคน เป็นเด็กเรียบร้อย
โอ้โห เด็กเรียบร้อยมาก
เท่ากับ อุ้ย
อุ๊ย
เข้าคู่กันไหม
ที่นี่ห้ามสูบบุหรี่ หนูรู้ แต่ไม่อยากทำ กฎไม่ได้มีไว้ทำตามทุกข้อปะครู
อุ้ยสวยมาก
ทำตามใจตัวเองบ้างดิ
เขินอะ
ทำเป็นปะ ถ้าไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวสอน
อะไรอะคู่กันเหรอ
มานี่เป็นคุณครูนะจะคู่กับเด็กได้ยังไง
หรอ โอ้ยงงอะ
ก่อนจะมาสอนครู
ก็เขาคู่กับผมหน้ามานั่นไงที่ว่า
เธอกลับไปเรียนก่อนไป
เขาบอกว่าเอากันเล่นๆนะ ใช่ไหม
ทำไมเคมีสองคนนี้ยืนกันแล้วมันนึกว่าคู่กัน
อืม
ครูหล่อมากค่ะงง
อ่า ค่ายอะไรอะ FRT Entertainment โอเคจบไปแล้วกับ Chase Chase Chase
จบแล้วเหรอกี่นาทีกี่วิ
Chase 2 นาทีเองเป็น Official Teaser ใช่ไหมอ่า
ยังไม่รู้จักชื่อตัวละครเลยทุกคนเขาจะมีเพิ่มเติมอีกไหม
จริง ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
มันดูแบบว่าไอเราก็ใสไง
เร็วๆเนาะมันตัดเร็วเนาะ
เออไอเราก็จะบอกว่าเราเป็นสายแบบว่า เป็นสายที่ชอบแบบแนวเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
<laughs>
มันด้วยความที่เราไม่เคยเรียนหญิงล้วนอะเราก็อยากจะรู้ว่าเออในโรงเรียนหญิงล้วนมันมีวีรกรรมอะไร
ใช่อยากรู้ อืม
แล้วเมื่อกี้ก็คือมันเป็นปกติเลยของวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นหญิงล้วนชายหญิงหรือโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่เด็กวัยเนี้ยเขาจะเป็นวัยที่
เออจะไม่ว่า ลองผิดลองถูกเออ
อ่าใช่แล้วก็ เขาเรียกอะไร ดื้ออะฉะนั้นแล้วมันก็เป็น
เออ
ในชีวิตจริงของสังคมปัจจุบันอยู่แล้ว ซึ่ง
ใช่
ที่เราสนใจก็เพราะว่ามันอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนเพราะเราไม่เคยรู้ว่า
ใช่แล้วไม่รู้
พอมีหญิงล้วนเสร็จปุ๊บอะเวลาเขาจะมีแฟนอะไรอย่างที่พี่เคยพูดไปมันก็ต้องแบบมีแฟนผู้หญิงสิ แล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็อยากจะรู้ตรงนี้แล้วก็อุ้ยเมื่อกี้ครูหล่อมากนึกว่าคู่กัน
ใช่ อืม จริงครูหล่อครูอย่างหล่อเลย
ตกใจก็คือครูแบบว่า พี่มุกวรนิชใช่ไหม
อืม
แล้ว เล่นเป็นครูเนี่ยเขามีคู่ไหม
อันนี้ยังไม่เห็นเลยอะใน teaser นี้
โอ้ยนะมันสั้นจังทุกคน
ก็น่าจะต้องรอ pilot ใหญ่อีกหรือเปล่าเพื่อก่อนที่จะ
อาจจะมีมาอีกหรือเปล่าเขาอาจจะเรียกแบบ
ก่อนที่จะ on air เนาะใช่ไหม
เรียกคนดูมามุงดูและตอนเนี้ย
อืมเฮ้ยเนื้อเรื่องค่อนข้างดีนะดูแค่นี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจ
พี่รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ได้มองเรื่องดราม่าหรือแบบเราไม่ได้โลกสวยเราสามารถดูเรื่องนี้ได้
<laughs> ไม่ได้รู้สึก
อ่าจริง
จริงไม่ได้ทุ่งลาเวนเดอร์เนาะ
ไม่ได้ทุ่งวาเลนเดอร์เราจะสามารถดูเรื่องนี้ได้เพราะว่าเรา
อืมเราจะเป็น ป่าหวาย
ดูแบบเป็น
มีหนามหน่อย
ฮะกินน้ำ
ไม่ แบบเรา ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์เราเป็นป่าหวายแบบ
เออเราเป็นป่าหวายที่มีน้ำ
มีหนามหน่อยแบบ เฮ้ย
เออ
มันโดนบาดโดนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเราก็อยากรู้ในมุมนั้นเหมือนกันที่อ่ะ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืม แต่สิ่งที่หนูดูแล้วก็รู้สึกว่าแปลกๆเลยก็คือผอ
นั่นดีน่ากลัวมาก
<laughs> ผอแปลกมากแบบ
ทุกคนนึกว่าอยู่ในอันนั้นอะ
เหมือนพูดแบบ พูดกล่อมเกลาใครก็ไม่รู้อะบอกว่าโรงเรียนเราสอนให้เด็กเป็นคนดีเป็นคนเรียบร้อยอะไร
แต่ไม่ แต่
มันน่ากลัวอะ <laughs> ผอน่ากลัวมาก
น่ากลัว ใช่อารมณ์ประมาณเหมือนภาพยนตร์อะ อารมณ์แบบ
อืมอืมอืม
ด้วยความที่ดนตรีเขาเล่าเมื่อกี้อ่ะมันเหมือนเป็นภาพยนตร์สั้นอะที่แบบ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่คิดเลยว่าซีรีส์มันจะต้องแบบปวดหัวแค่ไหน
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้เขามีเรื่องขัดแย้งกันระหว่างนักเรียนด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าใครแบบไม่ชอบคนตีกันอะไรเงี้ยก็อาจจะดูไม่ได้ใช่ไหม
อืม
แต่เราเป็นสายแบบภาพยนตร์อยู่แหละเนาะ
เนาะ โรงเรียนหญิงล้วนก็มีทั้งเออแบบใช้ความรุนแรงมีทั้งความรัก
อืม มัน
ความ อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่ามีแทบทุกโรงเรียนไม่ใช่แค่หญิงล้วนแต่ว่าที่อยากรู้ก็คือเออความสัมพันธ์ของหญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ยเขามีความสัมพันธ์กันยังไง
ใช่ใช่ใช่ เออที่ อืม
ใน part ของความรักหรือคู่รักของเด็กแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะนำเสนออะไรเพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กอ่ะ
อืม
เขาจะสามารถเล่า
น่าจะเป็น
กล้าเล่าอะไรไหมที่มันแบบ ไม่รู้เลยแต่ว่าเมื่อกี้เขาล่ะมีการสูบบุหรี่อะไรเงี้ยมันก็เป็นในสังคมไทย
ไม่ กลัวความดราม่ากลัวดราม่าอะไรอย่างงี้ไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะ
ก็นั่นแหละอันนี้ก็ไม่รู้
ทำแบบนี้ออกมาทำออกมาในแนวเกี่ยวกับข้อคิดในการสอนก็ได้นะเพราะว่าจริงๆอ่ะสังคมเราก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ทำยังไงให้แบบว่าเป็นแนวข้อคิด
อัน นี้คืออันนี้มาจากนิยายไหมหรือไม่ใช่
หนูไม่รู้เหมือนกันอะ
นั่นสิ
เออหนูไปเข้าไปค้นหาหนูก็ ไม่เห็นอะ
แล้วใครคู่ใคร หรือว่าไม่ใช่
ไม่น่ามีใครคู่ใครหรือเปล่าหรือยังไง
อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่คู่ใครหรือว่ามันเป็นแนว GL ที่เขาเล่าเรื่องชีวิตของคน
เออว่า
ที่เด็กอยู่ใน
เออหญิงล้วน
โรงเรียนหญิงล้วนหรือเปล่าหรือ
ที่แบบเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เอออาจจะไม่ได้มี แบบความรักที่มัน เป็นในที่เอามาจากนิยายแล้วก็จบสวยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบอาจจะเล่าหักมุมไปเลยเล่าแบบเป็นเรื่องราวชีวิต
น่าจะเป็น feel ใช่ ก็ดูจากส่งแล้วก็ไม่น่าจะ
เหมือนเล่า
จบสวยนะ
เป็นซีไอเป็นชีวิตเนาะ
เออเป็นแบบซีรีส์
เรื่องราวชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นซีรีส์แบบ
อืมเล่าวีรกรรมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า GL อะไรอย่างเงี้ย
อืมน่าจะเป็น feel นั้น
แต่ว่า คู่หล่อมากงงงง
น้องพี่มงคลลนิดคือแบบ
ตกใจ เออพี่มุกคือเล่นแบบเนี้ยคือได้เลยนะ
เออคือลุกได้เลยอะ
คือจริงๆรอคอยพี่มุกแบบใน part ของ GL มากๆเลยนะ
หรือพี่มุกจะเป็น
นั่นสีงงนะ
คู่มีคู่พระนางปะ
ด้วยความที่ไพลอตมันนิดเดียวอะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาต้อง จะสื่อว่าอะไรกันแน่ระหว่างอ่ะเปิดตัวมาเมื่อกี้คือพี่มุกพี่นึกว่าพระเอก
<laughs> จริงจริง
งงนะเออ
เออ
แล้วก็
นั่นแหละทุกคน
มายืนพูดกับนักเรียนนักเรียนคือหน้าตาดีสวย
อืม
แต่ว่า มีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงอีกคนนึงใช่ไหมที่เป็นแบบเพื่อนกันอะ ที่ผมนำมาที่เธอพูดอะพี่ดูก็ไม่ค่อยทันหรอกมันเร็ว
เออ ที่ เขาแบบว่า คือเหมือนเรื่องประมาณว่าผมหน้าม้าชอบคนที่สูบบุหรี่เออแล้วก็บอกว่าเออชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยคนสูบบุหรี่ก็ไม่รู้ว่าชอบผู้หญิงไหมหรือยังไงแต่มาหาที่ห้องสมุดแล้วบอกว่า
เออ อืม
เอากันเล่นๆเอออะไรอย่างงี้ก็คงสนุกดีใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้เหมือน ก็เหมือนแบบฟันแล้วทิ้งอ่ะเข้าใจปะเราแบบคนหน้าม้าแบบ
อืม
ร้องไห้แล้วแบบว่าเออโรงเรียนหญิงล้วนแม่งนรกชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่วิเคราะห์นะ
คือเหมือนแบบเล่นกับใจอ่ะ
ถ้าพี่วิเคราะห์แบบในมุมพี่พี่อาจจะมองว่าเขาอาจจะเล่าเป็น ซีรีส์ชีวิตก็ได้ที่เป็นแบบเรื่องราวของหญิงหญิงในโรงเรียนไอโรงเรียนหญิงล้วนของเด็กมัธยมอย่างนี้ปะ
อืม อืม
หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ว่า
น่าจะใช่นะ ไม่น่ามีใครคู่ใครแล้วก็สมหวังหรืออะไรเงี้ย
เป็น อุ้ยอย่างนี้ก็ฉีกอีกเหมือนกันนะ
เออเลิศนะ
เป็นฉีกที่ เราสังเกตดูที่ผ่านมาเขาก็จะจบสวยเขาจะมีพล็อตก็จะมี prop ของว่าเอออันนี้คู่กันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเรื่องโน่นนี่นั่น
เออแบบแต่งงแต่งงาน อืมอืมอืมใช่ใช่
แต่ในเนี้ยมันเหมือนแบบ pilot เหมือนภาพยนตร์จริงๆ
จริง
แบบ เวลาเขาปล่อย teaser ภาพยนตร์มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
อืม
ซึ่งเราไม่รู้เลยตอนจบจะยังไงแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้เอามาจากนิยายเราก็ยังไม่รู้อีกว่า <laughs> มันจะเป็นยังไง
เราไม่รู้ว่ามันมาจากนิยายหรือเปล่าอะทุกคนใครแบบว่า พอรู้เนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าคือหนูกดเข้าไปปุ๊บหนูเห็นเป็นภาพปกภาพยนตร์อะไรก็ไม่รู้หนูก็เลยไม่กดเข้าไปดูดีกว่าเดี๋ยวหนูแบบไปเอาข้อมูลผิดๆมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเพื่อนๆอยากจะเสริมตรงไหนหรือว่ารู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ teaser เรื่องนี้เนาะซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืม
แบบข้อมูลอะไรที่มันแบบชัดกว่าพวกเราพูดไป
ใช่
ก็แนะนำมาได้อะไรเงี้ยเราจะได้แบบ
ใช่สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับบางใครบางคนที่แบบเข้ามาดู
อืม
react นี้แล้วยังแบบไม่รู้จักซีรีส์เรื่องนี้ก็อาจจะแบบเฮ้ย
อืม
พอมาอ่านแบบพี่ๆมาคอมเมนต์ว่าเออเรื่องราวเป็นยังไงอะไรไงอาจสนใจแล้วก็รอติดตามไปด้วยกันนะคะทุกคนอืมใช่เราก็เนี่ยแค่เราดูเราก็รอติดตามแล้วเพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม ใช่ เราเคยพูดมาก่อนว่าเอ้ยเราอยากจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับหญิงล้วน
ใช
โร่งเรียนหญิงล้วนเขามีแบบเรื่องราวอะไรมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเขามีการ
อืม
ใช้ชีวิตยังไงของเด็กอะเพราะว่ามันเจอแต่ผู้หญิงด้วยกันใช่ไหมล่ะอื
ใช่มี มีความรักยังไงอะไร
ม
มีทั้งมีความรักมีความขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็น มีมาก่อน
อืมน่าติดตามมากๆเลยเพราะโอ้โหค่ายก็ค่อนข้างที่จะ
ใช่
อันนี้เหมือนกันเนาะนำ
เยอะมาก
นำเสนอเรื่องราวที่แปลกใหม่เหมือนกัน
ใช่แปลกใหม่ในชีวิต ในคนในสังคมก็คือเด็กเนี่ย
อืม
อืม
กล้ามากที่เอามาทำซีรีส์ GL
<laughs> เพราะว่าบางคนเขาอาจจะดราม่าก็ได้เนาะ
ใช่ <laughs> ใช่เพราะว่า
บางคนเขาอาจจะแบบว่าติดในเรื่องของชุดนักเรียนอะไรอย่างนี้
เนื้อหาค่อนข้างรุนแรงนะเอาจริงๆไหม
เนื้อหาค่อนข้างรุนแรงสำหรับมัธยมนะคะ
อืม
สำหรับเด็กอะไรอย่างนี้
แต่ว่าดูได้ดูได้สามารถเป็นข้อคิดได้ดูเพื่อเป็น
อันนี้ ดูได้
เขาเรียกอะไรอะวิทยาทานเออดูเป็นอุทาหรณ์
วิทยาทาน
<laughs> ดูเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
<laughs> อุทาหรณ์
<laughs> ดูเป็นข้อคิดนะคะดูใน
<laughs> ใช่ ใช่จริงๆ
อ่า
react เราอะถ้าสมมติว่าเราสนใจแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะชอบการกระทำซะทั้งหมด
ใช
แต่เรา
่
เป็นการวิเคราะห์ร่วมกันแล้วก็
ดูเพื่อหาข้อคิด
ใช่หาข้อคิดว่าเอออันนี้ควรทำตามไหมอันไหนไม่ดีไม่ควรทำตามถ้าใครที่แบบติดตามช่องเราก็จะรู้ว่าหลังจากที่ดูซีรีส์จบมันจะมีการวิเคราะห์เกิดขึ้นเนาะอะไรดีไม่ดีเราก็สามารถแยกแยะได้
เออ อืม ใช
เอ่อเพราะว่าแฟนคลับเราก็มีทั้ง น้องๆที่เป็นเด็กๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยมัธยมก็มี
อืม อืม
อืม
มีผู้ใหญ่มี
มีผู้ใหญ่
อะไร
มีทุกวัยอะไรอย่างงี้เนาะค่ะ
มีทุกวัยนะคะ
อืม
โอเคก็จบไปแล้วนะคะกับการวิเคราะห์เรื่อง <laughs> คนกล้าพูดชื่อเรื่องเลยหนูพูดไม่ถูกอะไรเชสชีสเชสใช่ไหมอ่า
ไม่มีภาษาไทยใช่ไหม
ไม่มีนะ
หรอ โอเคไม่รู้เลยว่าค่ายไหนทำ
อ่า นั่นแหละค่ะทุกคนก็ต้องรอติดตามค่ายนี้
อืม
ด้วยนะคะ
ติดตามในช่องทางไหนอะ
น่าจะเป็นทาง YouTube เลยส
YouTube ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ิ YouTube ก็นี่ไงชื่อของค่ายเลย FRT
เออ
Entertainment ซึ่งน่าจะเป็นชื่อย่อของค่ายหรือเปล่าวันนี้นะคะ โอเคก็ต้องรอติดตาม
อืม
ด้วยนะคะมีพี่มูวรนิตด้วยแล้วก็มีนักแสดงนักเรียน
อืมใครที่เป็นสายแบบว่าสายนี้อะ
เยอะแยะมากมาย
จะเรียกว่าสายอะไรอะ สายไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์อะ
ใช่เป็นแบบ
สายแบบ
มี
ท้าทายอะไรที่มันแบบว่า
มีแบบทุ่งหนามอะไรเงี้ย ชอบแบบ
<laughs> โอ้ค่อนข้างที่จะกล้าเล่ากล้าอะไร
ใช่
ในเรื่องของชุดนักเรียน
อืมใช่ก็ต้องรอสนับสนุน
อืม
support นะคะเพื่อให้เป็นวิทยาทานอย่างที่พี่พูดจริงๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม สวัสดีค่ะ